สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เซฟฟานี่ อาวานิคไร้งานวงการทำดีแค่ไหนก็เป็นแค่นางเอกปลายแถวถ้าพูดถึงนางเอกวิกหมอชิตที่มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้รับชมอย่างต่อเนื่องหนึ่งในนั้นต้องมีสาวลูกครึ่งฝีมือดีอย่างเซฟเซฟฟานี่ อาวานิครวมอยู่ด้วยแน่นอนเซฟฟานี่ อาวานิคเป็นมิสไทยแลนด์ปี สองพันเก้า แถมยังได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนการันตีความสวยซะด้วยเซฟแจ้งเกิดเต็มตัวในฐานะนางเอกจากละครดราม่ารสแซ่บอย่างทะเลไฟประกบคู่กับหนุ่มมิกทองระยะและกลายเป็นคู่ขวัญที่มีผลงานคู่กันมาอีกหลายเรื่องซึ่งผลงานละครแต่ละเรื่องของสาวเซฟนั้นต้องบอกเลยว่าการันตีเรตติ้งเปรี้ยงดังทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นแนวไหนสาวคนนี้ก็เอาอยู่จนผู้ใหญ่ทางช่องไว้วางใจเตรียมดันขึ้นแท่นนางเอกแถวหน้าอีกรายโดยผลงานเรื่องล่าสุดของเจ้าตัวอย่างผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ที่กำลังจ่อคิวลงจอก็เป็นอีกเรื่องที่รับประกันความปังตั้งแต่ยังไม่ฉายเพราะเรื่องนี้ได้ประชันฝีมือกับพระเอกเบอร์หนึ่งอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ซะด้วยแต่หลังจากที่เธอได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกดังเปรี้ยงจากการประกบคู่กับหนุ่มเวียเป็นเรื่องสุดท้ายนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นหน้าเธอผ่านจอแก้วอีกเลยเพราะเธอได้ปลีกตัวจากวงการบันเทิงออกไปใช้ชีวิตส่วนตัวแถมยังได้ทำอาชีพใหม่ที่ไม่มีใครคาดถึงอีกด้วยเพราะเธอนั้นได้ผันตัวมาทำสิ่งที่รักนั่นก็คือการเป็นเทรนเนอร์นางเอกคนดังได้อัปเดตชีวิตหลังพักงานในวงการว่าตอนนี้เธอมีความสุขที่มีเวลาได้ทำตามความฝันอย่างเต็มที่เราเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอยู่มหาลัยก็ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วสนใจทางด้านนี้มาตลอดแต่เราไม่ได้ทำจริงๆสักทีแต่พอเราลองเราเริ่มต้นจริงๆเริ่มสอนคนอื่นจริงๆก็ประมาณสี่ปีที่แล้วแล้วก็เริ่มจริงจังขึ้นเรื่อยๆเรารู้สึกว่ามันเป็นทางที่เราชอบมากๆถามว่าหันหลังให้กับวงการบันเทิงไหมเจ้าตัวกล่าวว่าคือเรามาโฟกัสทางด้านตรงนี้มากกว่าความที่เราอยากจะทำตรงนี้มานานแล้วด้วยความที่มีโอกาสมาพอดีจังหวะมันมาก็เลยอยากรีบคว้าไว้ในส่วนของวงการบันเทิงตอนนี้ก็ที่เรารู้กันว่าทุกอย่างมันเงียบอยู่แล้วเราก็เลยอยากพยายามใช้ช่วงนี้ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดแถมก่อนที่เธอจะห่างหายจากวงการก็มีดราม่าไม่น้อยเรื่องความสวยที่ไม่เหมาะแก่การเป็นนางเอกจนทำเอาเธอน้อยอกน้อยใจไปช่วงหนึ่งแต่เธอก็สามารถผ่านมาได้และตอนนี้เองสาวเซฟก็ได้เลือกทางเดินชีวิตของเธอที่ตั้งใจไว้แล้วเป็นกำลังใจและรอติดตามผลงานใหม่ๆของเธอกันครับต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้นางเอกสาวของเราได้หุ่นดีมีซิกแพคกลายเป็นสาวสายสุขภาพเต็มตัวแล้วล่ะครับ
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News
ขอบคุณครับ